ครับ สวัสดีครับ ท่านอยู่กับช่อง TRACTOR LOVER Channel นะครับ วันนี้ก็มาพาทำความรู้จักกับปุ๋ยสูตรต่างๆนะครับ ในการใส่พืชผลทางการเกษตรของเราให้มันดูสวยดูงามนะฮะ พืชของเราจะสวยได้เราต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกนะฮะ ถูกวิธีถูกจังหวะนะครับ สูตรแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือตัวเลขแต่ละตัวนะครับที่กำกับอยู่นะฮะในแต่ละถุงปุ๋ยแต่ละยี่ห้อแต่ละกระสอบปุ๋ยนะครับ ว่าตัวเลขตัวไหนคืออะไรบ้างนะครับ มาดูตัวแรกนะฮะ อ่ายกตัวอย่างเช่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อตาหัววัวคันไถนะครับ สิบหก สิบหก แปด นะครับ สิบหก ตัวแรกคือตัวยูเรียนะครับ หรือตัวไนโตรเจนนะครับ มันก็จะมีบอกตามตารางนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะฮะไนโตรเจน สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหก ตัวที่สองนะครับก็คือตัว P ก็คือฟอสฟอรัสนะฮะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สามนะครับก็คือโพแทสเซียมละลายน้ำนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะไนโตรเจนนะครับหรือยูเรียนะครับเขาก็เอาไปนิยมนะครับใส่พืชทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันนะฮะเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ้อยก็จะโตเร็วนะครับ มันก็จะโตเร็วสูงนะครับ ข้าวก็จะโตเร็วและสูงนะครับ แต่ข้าวต้องระวังนะครับ ถ้าตัวยูเรียหรือตัวไนโตรเจนนี่สูงเกินไปนะครับ ที่เขาฮิตใช้คือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อาจทำให้ข้าวงามเกินไปและอาจทำให้เกิดเชื้อรานะครับ หรือตัวโรคไหม้ใบข้าวหรือไหม้คอรวงนะครับได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ข้าวโตเร็วเกินไป แล้วก็อ่อนแอนะครับ เชื้อโรคก็จะมาที่ต้นข้าวเราได้นะครับผมนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือแตกกอนะครับ แล้วก็ลำต้นนะครับต่างๆนะครับ ตัวนี้นะฮะฟอสฟอรัสนะฮะเร่งการแตกกอถ้าเป็นข้าวเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้คือดอกและผลนะครับผม ซึ่งอ่าแล้วผมก็นิยมใช้หลายๆตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตร สิบห้า สิบห้า สูตรเสมอนะครับ ต้องดูลักษณะดินเราด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมาะกับดินทรายนะครับ อาจจะเป็นตัวไนโตรเจน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะฮะ ถ้าเป็นดินเหนียวก็จะเป็นตัวกลางน้อยหน่อย เพราะดินเหนียวมันจะมีตัวโพแทสเซียมค่อนข้างเยอะนะครับผม มาดูสูตร ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นี่ผมก็นิยมใช้เหมือนกันนะครับ ในการรับรวงข้าวก็ได้หรือว่าจะใส่ ในส่วนของ อ้อยก็เพิ่มความหวานของอ้อยนะครับผมหรือใส่ในมันก็เป็นปุ๋ย ที่จะทำให้มันหัวใหญ่นะครับสะสมแป้งนะครับ เป็นปุ๋ย อย่างเดียวเลยครับโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ มาดูนะฮะตารางของเขา นะครับนี่ เอ็น พี เค ก็คือธาตุอาหารหลักนะครับ ไนโตรเจนศูนย์ นะฮะฟอสฟอรัสศูนย์นะครับแต่ว่าโพแทสเซียมเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะเป็นเม็ดสีแดงล้วน นะครับอันนี้ก็คือสูตร สิบห้า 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 นะครับอันนี้ก็ของตากระต่ายเขา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสูตร เร่งโตนะครับแล้วก็เพิ่มความหวานอันนี้ก็ใส่ในจำพวกอ้อย นะครับผม ตัวแปดนี่ก็จะไม่อ้อยแตกกอได้เยอะนะครับผม นี่ก็ฝากไว้นะครับทำความรู้จักปุ๋ยสูตรต่างๆนะครับใส่พืชของเราให้ พืชของเรามันงามนะครับส่วนตัวที่ผมชอบใส่กับข้าวก็ สิบหก สิบหก แปด นะครับราคาหกร้อยสี่สิบบาทนะครับแถวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับบางคนถ้าข้าวตอนนี้คือมันแล้ง เพิ่งมีน้ำแล้วข้าวไม่โตเราก็ใส่ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ได้นะครับเพื่อให้ข้าวมันเร่งโต นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับในการเลือกซื้อ ปุ๋ยนะครับดู ตารางหรือดู เปอร์เซ็นต์ของธาตุให้ให้รู้เรื่องนะครับว่าพืชของเราขาดอะไรนะครับจะได้ทำให้พืชเรา สวยงามนะครับใส่ไม่เกินไปไม่น้อยเกินไปไม่เยอะเกินไปนะครับ ถ้า ใส่ตัวที่ พืชไม่ได้ขาดก็ไม่มีประโยชน์นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง TRACTOR LOVER Channel นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ